คำสาปแช่งของพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ของอาณาจักรขอม ที่จารึกไว้ในแผ่นศิลาที่ปราสาทตาเหมือนธม จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรขอม หรืออาณาจักรไทย ณ ปัจจุบัน ในเหตุการณ์ที่เจ้าชายแตงหวานก่อกบฏและลอบสังหารกษัตริย์ พระองค์จึงตรัสสาปดังนี้ แช่งดังนี้ ผู้ทรยศ ลูกหลานแห่งอาณาจักรขอมจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง ถูกยึดอำนาจโดยต่างชาติ สังหาร พี่น้องแตกแยก กลายเป็นทาส พบภัยพิบัติ ไม่เคยเอาชนะตระกูลขอม ถูกทิ้งลืม และไม่มีความเจริญ ในปี พ.ศ. 2565 ปีนี้ ฟ้าผ่าลงนครวัด หลังจากมีคลิปการจัดพิธีถอนคำสาปชัยวรมัน โดยชาวกัมพูชา ซึ่งหลายคนตีความว่าเป็นสัญญาณแห่งคำสาปตามความเชื่อนั้น บอกได้เลยครับว่าคำสาปแช่งของกษัตริย์สมัยก่อน ท่านทำพิธีฤกษ์ยาม และมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ไม่มีใครที่จะสามารถถอนคำสาปแช่งนี้ได้ และวันนี้เหตุการณ์ดังกล่าวที่เขมรรบกับไทย คงรู้แล้วว่าลูกหลานชัยวรมันคือใคร